ครับสวัสดีครับวันนี้มา ล้าง ตัวเซ็นเซอร์ แอร์โฟร์ กันนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี ไขควงนะครับ แปรงอาจจะใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็แล้วแต่ สถานการณ์นะครับ แล้วก็เป็นน้ำยา Contact Cleaner นะครับ ก็มีหลายยี่ห้อนะครับของไทยก็มีครับ แล้วแต่ว่าที่บ้านใครมีอะไรครับ แล้วก็ตัวที่ควรจะใช้คือตัวอีกยี่ห้อหนึ่งฟิลิปสีฟ้านะครับสีแดงไม่ควรใช้ มันก็จะระเหยช้านิดนึงก็พอพอได้นะครับ แต่ควรจะไปใช้กระป๋องสีฟ้า ของฟิลิปนะครับ พวก Contact Cleaner นี่ก็พอพอได้ครับแต่ตัวนี้ไม่แนะนำนะครับพวกโซแนก มันไม่ใช่ไว้สำหรับล้าง contact นะครับ นี่ก็ใช้ได้แค่สี่กระป๋องนี่ครับที่พอจะใช้ได้ ควรจะใช้ที่น้ำยาล้างหัววิดีโอนี่ก็ก็ดีนะครับที่ว่ามันระเหย เร็วนะครับ ครับ ก็ดึงสายเซ็นเซอร์ออกนะครับ สายไฟเลี้ยงไขน็อตสองตัวนี้ครับ นี่ครับ สภาพ ก็จะดำนะครับ แล้วก็จะมีตัวด้านในอีกนะครับ มองเห็นไหมครับ ด้านใน ตัวนี้เดียวนะครับ ไม่ควรเอาอะไร ไม่ควรเอาอะไรเข้าไป ไปเช็ดนะครับเพราะมันมันเล็กมากเดี๋ยวจะกระทบกระเทือนพังเอาแค่น้ำยาฉีดอย่างเดียวพอนะครับ ตัวนี้เป็นตัววัดอุณหภูมิของอากาศนะครับ ที่จะไหลผ่านนะครับ เมื่ออากาศไหลผ่านมันก็จะวัดอุณหภูมิว่าอากาศมีความร้อนหรือความเย็นนะครับ อากาศที่มีความร้อนความเย็นจะมีเรื่องของ ออกซิเจนนะครับออกซิเจนจะมีผลต่ออุณหภูมิของอากาศนะครับ ถ้าอากาศเย็นเนี่ยความควบแน่นของทางด้านออกซิเจนจะเยอะกว่าอากาศที่มีความร้อนสูงครับ อากาศที่มีความร้อนก็ ทำให้ออกซิเจนมีมีน้อยนะครับอากาศเย็นจะมีออกซิเจนเยอะนะครับ ก็มีผลต่อการฉีด ของน้ำมันที่จะเข้าไปในลูกสูบนะครับ อากาศเย็นก็อาจจะฉีดด้วยปริมาณอย่างหนึ่งอากาศร้อนก็จะฉีดปริมาณอย่าง ส่วน แอร์โฟร์ เนี่ยก็จะเช็คจากการที่ว่า สมมติอยู่ด้านในนี้ครับ อากาศที่เข้าผ่านตัวกรองนะครับ ก็จะวิ่งมาทางนี้ครับสองด้านวิ่งทางด้านนี้เข้าเข้าผ่านเข้าไปในเครื่องนะครับ ส่วนทางนี้จะมุดเข้าไปในนี้ครับแล้วก็ออกทางด้านนี้เพื่อมีแรงปะทะนะครับเวลาดูดปุ๊บ อากาศส่วนหนึ่งจะเข้าไปในนี้นะครับ แล้วในนี้จะมีตัวฮีตเตอร์ตัวหนึ่งกับตัววัดอุณหภูมิตัวหนึ่ง ตัวฮีตเตอร์จะปล่อยอุณหภูมิมาเลี้ยงบริเวณ ด้านข้าง ถ้ามีอากาศไหลเวียนเข้าไปในนี้นะครับ ทำให้อุณหภูมิของตัว ที่เซ็นเซอร์ข้างในเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ก็มันก็จะ บอกไปที่ ซี พี ยู ได้ว่าตอนนี้มีอากาศไหลผ่านก็คือมีการ กระชากมีการดึงดึงอากาศเข้าไปจึงเรียก Airflow นะครับเข้าไปแล้วออกด้านนี้โอ้ โทษ ครับ เพราะฉะนั้น มันถึงได้ทราบได้ว่า เรา เร่งเครื่องหรือไม่เร่งเครื่องมีมีการ เครื่องมีการมันมีทำงานหรือเปล่านะครับก็คือจะไหลผ่านเข้าไปในนี้ครับ แล้วออกทางนั้นแล้วโดยที่ มันปล่อย มีฮีตเตอร์ตัวหนึ่งปล่อยอุณหภูมิเลี้ยงบริเวณด้านข้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานมันเดินรอบเดินเบาอากาศก็จะไหล ไหลปริมาณหนึ่งนะครับมันก็เช็คได้จากอุณหภูมิที่ฮีตเตอร์ ปล่อยไปให้กับตัวเซ็นเซอร์ด้านข้างตรงนั้นนะครับมันก็จะมีความร้อนสูงมันก็ สามารถเช็คได้ว่าอ่าโอเคตอนนี้ มีอากาศไหลช้าลงทำให้อุณหภูมิมันสูงแต่ถ้าเกิดอากาศไหลผ่านไปได้ไวนะครับ วิ่งผ่านไปไวอุณหภูมิมันก็จะต่ำลง ก็ตัวมาอาศัยตรงนี้นะครับเป็นตัววัดว่ามี มีอากาศไหลเวียนแค่ไหนมันจะได้จ่ายน้ำมันเข้าไปในเครื่องได้ถูกต้องนะครับ ถ้าตัวนี้เสียมันก็จะทำให้ เรารถเราเน้นอัตราเร่งมันก็จะ ไม่ดีครับ เครื่องยนต์จะเดินไม่ไม่สะดวกเพราะว่ามันไม่รู้ว่า อากาศมันมันเข้าไปยังไงนะครับ มีการไหลเวียนแค่ไหน ถ้าตรงนี้เสียก็ตัวมันตอนนี้ราคาน่าจะประมาณพันกว่าบาทนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยใช้มาสิบเจ็ดปียังไม่เสียนะครับ ดูได้จากตัวรอย mark นี่ครับสีจะมีสีสี สีชมพูชมพูใช่ไหม นี่ครับ จุดนี้จุดนี้จะเป็น ตัว mark เดียวกันก็คือหมายถึงว่า มาตั้งแต่ป้ายแดงคือมีสี mark จากจาก โรงงานคือตรงนี้สีนี้กับนี้เห็นไหม ก็เป็นการว่าเป็น confirm ว่าเป็นเป็นชิ้นเดียวกันนะครับนี่เวลาใส่ นะครับ ก็นี่คือตั้งแต่ป้ายแดงเลยครับยังไม่ได้เสียนะครับ ปีสองพันสี่นะครับ ก็ประมาณสักสิบหก สิบเจ็ดปีนะครับยังยังใช้ได้อยู่ก็ ว่างๆก็เอามาสเปรย์ฉีดล้างนี่ครับกับด้านในพอ อย่าเอาอะไรไปสัมผัสแรงนะครับเพราะว่ามัน อุปกรณ์มันชิ้นเล็กเอาแค่ล้างก็พอฉีดล้างพอครับ มันแค่วัดอุณหภูมินะครับ ส่วนด้านในถ้าท่านไปเขี่ยมันมัน ชิ้นมันเล็กนะครับ แรงที่เรากระทำต่อเขาอาจจะคดเบี้ยวได้นะครับโอเคอย่าง เอาสเปรย์ฉีดดูครับโอเคครับนี่ครับเห็นไหมครับ จะดำปีเลย ตัวด้านในก็แค่เอาฉีด เห็นไหม ไอ้ดำๆนี้เริ่มออกไปแล้วเริ่มเห็นออกเป็นสีออก เป็น สีเหลืองอ่อนๆนะตรงปลายติ่งมันนะ แค่นี้พอครับ ฉีดครบด้าน นะครับ เขม่าก็ออกไปเห็นพอเห็นไหม จากเดิมดำปีเลยตอนนี้ว่าออกเป็นออกเหลืองๆนิดๆตัวด้านในมันด้วยครับเนี่ย ไม่รู้จะเห็นป่ะไม่รู้ มันเป็น เซ็นเซอร์อยู่ด้านในไม่ควรเอาอะไรไปเขี่ยแล้วฉีดฉีดพอครับ ฉีดกล่องเข้าไปข้างในนะครับ ล้างหน้าคอนแทคตัวนี้ด้วยนะครับตัวที่เป็นสวิตช์ที่ แผงมานี่ครับเผื่อหน้าคอนแทคมันสกปรกนะครับ ก็พยายามกรอกกรอกอัดฉีดไปตรงที่ไม่รู้จากกล้องจะเห็นป่ะข้างใน จะมีเซ็นเซอร์อยู่ สะบัดสะบัด แล้วก็ฉีดตัว นี่ครับตัวนี้ด้วย สวิตช์ของตัวที่เสียบ โอเค เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้เขา ระเหย ไปสักสักพักแล้วก็ประกอบกลับเข้าที่เดิมครับ มันอยู่ในมุมมืดมันจะมองไม่ค่อยเห็น อ่ะ ต้องกระทบแสงนิดนึง ไม่รู้เห็นป่ะ มันอยู่ในซอกมืด จะมีสองตัวนะครับมันจะมีฮีตเตอร์ตัวกับตัววัดอุณหภูมิด้านใน ที่มันจะ ปล่อยความร้อนออกมานะครับ เพื่อเลี้ยงอีกตัวหนึ่ง ถ้ามีอากาศไหลเข้าไปกระทบทำให้ความร้อนบริเวณนั้นเปลี่ยน มันก็เป็นการเช็ค การไหลเวียนของอากาศได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ตัววัดสภาพอากาศที่ไม่มีฮีตเตอร์อยู่นะครับ มันก็จะเป็นอุณหภูมิหนึ่ง เอาไว้อ้างอิงกันนะครับ ระหว่างอุณหภูมิ ปกติกับอุณหภูมิที่มีฮีตเตอร์อยู่ข้างๆเนี่ย มันก็เทียบกันได้แล้วว่า เป็นอุณหภูมิเท่าไหร่ เพื่อจะได้จ่ายน้ำมันเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ถูกต้องนะครับ ทำให้อัตราเร่งของเราเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับ คือเขาจ่ายน้ำมันมาตาม อุณหภูมิของอากาศและมีออกซิเจนอยู่ ปริมาณไหนที่เขาคำนวณออกมาแล้วนะครับ ว่าควรจะจ่ายที่ น้ำมันที่เท่าไหร่ที่อุณหภูมิเท่านี้นะครับ ก็มีปริมาณออกซิเจนแค่ไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา รอทิ้งไว้แห้งแล้วก็ประกอบกลับนะครับครับ เมื่อปล่อยทิ้งไว้จนแห้งแล้วก็ประกอบกลับนะครับ คือข้อเสียของการใช้น้ำยาล้างคอนแทคเนี่ยมันก็คือเรา ต้องเสียเวลารอเขาแห้งนะครับ เนี่ยก็ดูแล้วจะเป็น มันๆเบาๆ เดิมทีเขม่าจะจับสีออกดำๆนะครับ อันนี้ก็คือมาออกสีออกเหลืองๆดำๆแต่มันจะเงาแล้วไอ้ฝุ่นออกไปแล้ว ถ้าเราใช้น้ำยาล้างหัววิดีโอ หรือฟิลิปสีฟ้านะมันก็จะไม่ต้องรอรอนานนะครับ ฉีดแล้วก็ แทบจะใส่กันไปเลย ถ้าเขาแห้งแล้วก็ใส่ได้เลย ถ้าเราใช้น้ำยาพวก contact cleaner พวกนี้ รอสักพักหนึ่งครับ มันจะเหมือนกับว่าช่วงฉีดใหม่ๆฝามันจะแห้งต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ตัวด้านในตรงนี้เรามองเห็นไหม ไม่น่าจะมันมืด พอแห้งแล้วก็ประกอบกลับนะครับ โอเคครับ ไม่ต้องเอาคัดบัตรไปเช็ดนะครับ เดี๋ยวอันตรายครับ เดี๋ยวแทนที่จะทำให้ มันมันดีขึ้นกับว่าทำให้มันพังนะครับ มือเราหนักเบาเรา control ก็ลำบากไป เช็ดจนกระทั่งตัวเซ็นเซอร์เขา ผิดรูปหรือเบี้ยวผิดตำแหน่งในการวัดเขา เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา ผิดระยะเขานะครับ ตัวที่อยู่ด้านในนะครับ ที่ตรงที่มีคู่กับฮีเตอร์นะตรงนั้นมันเล็กมากครับไม่ควรเราไปแหย่นะครับ ฉีดล้างนี่ก็เต็มที่แล้วพอแล้วครับ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ไม่ยากนะครับ ใช้เวลาล้างจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ติดถ่ายวิดีโอเนี่ย ห้านาที สิบนาทีแป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ ถ้าใครว่างๆก็ ช่วงไหนว่างๆก็ฉีดล้างได้นะครับ มันไม่ได้ยาก เพื่อให้อัตราการไหลเวียนของอากาศที่เข้าสู่ตัวเครื่องยนต์ ตัวกล่อง อี ซี ยู เขาได้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงได้ถูกต้องตามอุณหภูมิตามของออกซิเจนที่เข้าไปในเครื่องนะครับ อัตราการจุดระเบิดของมันก็จะเที่ยงตรงขึ้น แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์มีกำลังมากขึ้นนะครับ ไม่ได้จ่ายน้ำมันที่ผิดไปจากที่ความเป็นจริงของอากาศที่เข้าไปในเครื่องนะครับ ลองทำดูครับ ไม่ยากครับ โอเคครับ